มันมีค่ามันมีความหมายมากสติปัญญาน่ะ มันก็มีค่าดังสบู่ที่เราถูกายนั่นแหละพวกเราทั้งหลาย กายเราสะอาดได้ด้วยสบู่ นะพวกเราทั้งหลาย จิตของเราสะอาดด้วยสมาธิกายของเราสะอาดด้วยศีล ในพวกเราทั้งหลาย สมาธิเนี่ยจะต้องอาศัยสมาธิไปไปรักษาจิต ศีลรักษากายสมาธิรักษาจิต ปัญญาจึงเป็นผู้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขจิตและกาย หรือปัญญาเป็นผู้พัฒนากายกับจิต ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน แน่พวกเราทั้งหลาย พวกเราต้องมีสติพิจารณา การมีชีวิตอยู่ การมีชีวิตอยู่นั้นเป็นสิ่งสำคัญ ดังคำว่าอยู่ได้ด้วยความเข้าใจ เมื่อเราอยู่ได้ด้วยความเข้าใจเราก็อยู่เหนือสิ่งที่เรารู้แล้วก็ละสิ่งที่เรารู้ เราไม่ตามรู้ไม่มีเหตุไม่มีผลไม่สงสัยสิ่งที่เรารู้นี่คือเข้าใจ เมื่อเราเข้าใจเราก็อยู่เหนือมันนะพวกเรา มันไม่สามารถทำให้กายกับจิตเราสะเทือนและหวั่นไหวได้ เราเข้าใจเนี่ยเราจะอยู่เหนือสิ่งที่เรารู้ สิ่งที่เรารู้ไม่สามารถทำให้กายกับจิตเรานั้น เศร้าโศกเสียใจสะเทือนหวั่นไหวได้ สติปัญญาจะทำให้กายเรามั่นคงทำให้จิตเรามั่นคงในการรับรู้เรื่องต่างๆหรือสิ่งต่างๆภายนอก ในพวกเราทั้งหลายสิ่งต่างๆภายนอก ไม่ทำให้สะเทือนและหวั่นไหวได้ แต่พวกเราต้องพิจารณา เราต้องพิจารณาตั้งแต่เราเกิดมา เรามีสติเรามีปัญญาเราต้องพิจารณาตั้งแต่เราเกิดมา เราเป็นผู้ไม่รู้ตั้งแต่เราเกิด เป็นผู้ไม่รู้ตั้งแต่เกิด มันรู้แต่เรื่องธรรมชาติแต่ไม่รู้เรื่องสิ่งที่ยัง แต่ไม่รู้เรื่องสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติมันยังไม่รู้ รู้แต่จะกิน แค่นั้นแหละพวกเราทั้งหลายยังเด็กน่ะ ขนมเป็นพิษมันก็ไม่รู้เห็นไหม นี่แหละพวกเราทั้งหลาย ดังคนแก่แก่มากๆเห็นไหม มันก็ไม่รู้ ของเป็นพิษจะกินมันก็ยังไม่รู้เห็นไหมมันก็เหมือนเดียวกันหมดพวกเรา มันไม่รู้นะเพราะฉะนั้นการผู้ที่มีสติมีปัญญาเนี่ย จะแก่ก็รู้สึกเจ็บก็รู้สึกตายก็รู้สึก ในพวกเราทั้งหลาย เรียกว่าเกิดแก่เจ็บตายนะมันจะรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลา เรียกว่าต้อนรับความแก่ความเจ็บความตายได้ตลอดเวลา ต้อนรับมันได้ตลอดเวลา จะแก่แก่ก็รู้ว่ามันแก่ มันจึงเกิดคำว่าแก่ด้วยธรรม อยู่แล้วเป็นสุขนอนเป็นสุขตื่นเป็นสุขกินเป็นสุข แก่ด้วยธรรม ดำเนินชีวิตเป็นสุข แก่ด้วยอะแก่แล้วไม่มีธรรมะ แก่แล้วไม่มีธรรม หรือแก่แล้วขาดปัญญากินก็เป็นทุกข์นอนก็เป็นทุกข์ ตื่นก็เป็นทุกข์ดำเนินชีวิตก็เป็นทุกข์ ทุกอย่างไม่เป็นไปตามจิตที่ตัวเองต้องการเป็นทุกข์ทั้งสิ้น ในพวกเราทั้งหลายต้องมีสติ ในการดำเนินชีวิต นะพวกเราต้องมีสติในการดำเนินชีวิต ชีวิตของเรา ต้องอาศัยสติและปัญญา สติปัญญาเราคงเปรียบเสมือนน้ำที่เราดื่มนะสะอาดบริสุทธิ์อย่างนั้นแหละ แต่พวกเราทั้งหลายสติปัญญานะเหมือนน้ำที่เราดื่ม ไม่มีโทษต่อชีวิตเรา มันมีแต่เกิดประโยชน์เกิดประโยชน์กับชีวิตเราสติปัญญาธรรมะก็เช่นนั้น เหมือนอากาศที่เราหายใจสูดลมหายใจนั่นแหละ ธรรมะไม่เป็นสิ่งที่ไม่เป็นพิษ พวกเราทั้งหลาย ส่วนธรรมชาติมันเป็นพิษ เห็นไหม อย่างเราเผาป่าอย่างเงี้ย มันทำให้ พี เอ็ม ฝุ่นจุดสองห้าเกิดขึ้นอีกแล้วอย่างเงี้ย พวกเราทั้งหลายธรรมชาติเป็นพิษ พวกเราต้องพิจารณา หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มันมีอยู่เป็นอยู่ อยู่ในร่างกายของเรา เมื่อเรามีธรรม พวกเราทั้งหลายเมื่อเรามีธรรม เราก็มีความอดทน เมื่อเรามีความอดทนเราก็หยุดอารมณ์ความรู้สึกความนึกคิดเราได้ หยุดความรู้สึก หยุดความนึกคิดได้ หากเราไม่มีธรรม เราก็ไม่สามารถหยุดยั้งความรู้สึกเราได้ เราไม่มีความอดทนก็เหมือน หมาที่มันกัดกันน่ะพวกเราทั้งหลาย เหมือนไก่ที่มันตีกันน่ะเห็นไหมมันหยุดความรู้สึกไม่ได้ มันจะชนกันจนตายงัวควายเห็นไหม ไก่มันก็ชนกันจนตาย หมาก็กัดกันจนตาย เราก็เห็นอาการของผู้ที่ไม่มีธรรม ก็คือสัตว์มันไม่มีธรรมะ ก็คือมันไม่มีสติ เมื่อไม่มีสติมันก็ไม่มันก็ไม่สามารถหยุดความรู้สึกได้การที่เรามีสตินะหยุดความรู้สึกได้นะพวกเรา สติเป็นหยุดความรู้สึกเราได้ สติเสริมสร้างให้เราอดทนได้ เรียกว่าสติเพิ่มมูลค่าให้กับชีวิตของเรา สติเพิ่มมูลค่าให้กับชีวิตของเรานะพวกเราทั้งหลาย สติได้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด จึงฝากให้เราได้พิจารณา สติ จึงมีพลัง มีพลังดังอาทิตย์ มีพลังดังดวงจันทร์นั่นแหละพวกเราทั้งหลายสติ พวกเราต้องมีสติ ถึงจะหยุดสิ่งที่เรารู้ได้ ถึงจะอยู่เหนือสิ่งที่เรารู้ได้ เราถึงจะละสิ่งที่เรารู้ได้ ในสติเนี่ยมันจะหยุด ดังองคุลิมานมีสตินะพวกเราทั้งหลาย นะองคุลิมานมีสติ จึงละการเป็นโจร ละโลภะโทสะโมหะ นะละความโลภความโกรธความหลงได้ ก้มกราบพระพุทธเจ้า มีสติฟังธรรมพระพุทธเจ้า จนถึงที่สุด องคุลิมานก็ได้รู้ธรรมเห็นธรรม ได้ฟังธรรมและปฏิบัติธรรมจนได้บรรลุธรรม นี่แหละสตินี่แหละพวกเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเรา นี่เรารู้ว่าเรายากจนเนี่ยผู้ที่มีสติก็จะรู้ว่ารู้ว่ายากจน มันก็คนที่ยากจนก็จะมีสติ เมื่อมีสติคนยากจนก็จะอดทน ในพวกเราทั้งหลาย อดทน เมื่อคนยากจนอดทน คนยากจนก็เป็นคนที่มีกิน มีเก็บ เหลือกินเหลือเก็บเหลือออมเหลือแบ่งปัน คือเราต้องพิจารณา นี่แหละพวกเราทั้งหลายครับสติเนี่ยมันจะบอกให้เราอดทน โดยคำสอนของพระพุทธเจ้านะให้เราอดทนเนี่ยมันจะแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเรา คนที่มีทรัพย์คนที่มีสมบัติคนที่มีกินมีใช้แล้วขาดความ เรียกว่าขาดสติ เมื่อขาดสติมันก็ใช้เงิน เกิดมาใช้เงิน เกิดมาใช้เงินที่สุดเงินหมด ขาดสติใช้เงินจนหมด ขาดสติจึงหยุดความรู้สึกไม่ได้ใช้เงินจนหมด จากคนที่มีกินมีใช้ นี่แหละพวกเราทั้งหลายกลับไม่มีกินไม่มีใช้ กลับไปขอเขาอยู่ ไปขอเขากิน ไปอาศัยเขาอยู่ไปอาศัยเขากินนี่แหละขาดสติ ชีวิตก็เปลี่ยนแปลง ถ้ามีสติชีวิตก็เปลี่ยนแปลง พวกเราถ้ามีสติชีวิตก็จะเป็นบวก ทวีคูณขึ้นได้เลยทรัพย์สมบัติ เราขาดสติทรัพย์สมบัติที่เรามีอยู่ก็หมดไปในที่สุด นี่แหละพวกเราเปลี่ยนแปลงเหมือนกันอันหนึ่งใช้อันหนึ่งได้ อันหนึ่งเพิ่มอันหนึ่งลดนี่แหละพวกเราพิจารณาดูมีสติทรัพย์สมบัติจะเพิ่ม ขาดสติพับทรัพย์สมบัติก็จะลดลง เราจะเห็นได้ว่าสติเราจะเห็นได้ว่าเป็นการมันก็เป็นเรื่องการจัดการบริหารทรัพย์สมบัติ มีสติสมบัติมันจะเพิ่มขึ้น ขาดสติสมบัติจะลดลง มีสติใช้สมบัติเกิดประโยชน์ขาดสติใช้สมบัติไม่เป็นประโยชน์ มีสติใช้สมบัติเท่าที่จำเป็น แต่คนขาดสติใช้ทรัพย์สมบัติสุรุ่ยสุร่าย ซื้อสิ่งของวัตถุสิ่งของต่างๆเป็นสิ่งไม่จำเป็นก็ซื้อ นี่แหละพวกเราทั้งหลายผู้ที่มีสติผู้ที่มีปัญญาจะเห็นแต่คำว่าความจริง ความจริงก็หมายถึงประโยชน์ประโยชน์ประโยชน์เราเนี่ยคือความจริงนะพวกเราทั้งหลาย ประโยชน์ทั้งหลายคือความจริงทั้งสิ้น เป็นเรื่องของความจริง เราต้องพิจารณาว่าประโยชน์คือความจริง เราจะต้องพิจารณาอยู่ตลอดเวลาประโยชน์คือความจริง เราจะไม่ต้องอาศัยสิ่งอื่นสิ่งใด นะ เพียงแต่เราจะอาศัยสติ ปัญญา ที่พระพุทธเจ้ามอบให้กับมวลมนุษย์โลก นะพวกเราทั้งหลาย สติปัญญาพระพุทธเจ้ามอบให้กับมวลมนุษย์โลก มวลมนุษย์โลกจะต้องมีสติและปัญญาในการดำเนินชีวิต นะ เราจะเห็นว่าคนเกิดมานั่น เกิดมาเสมอเหมือนกันหมด นะเกิดมาพ่อแม่ มีทรัพย์สมบัติ เกิดมาพ่อแม่ไม่มีทรัพย์ไม่มีสมบัติ สิ่งเหล่านี้มันไม่แตกต่างกันพวกเราทั้งหลายมีทรัพย์กับไม่มีทรัพย์ไม่แตกต่างกัน สิ่งที่มันแตกต่างก็คือธรรมะนี่แหละเกิดมาแล้วเนี่ย คนหนึ่งมีสติคนหนึ่งขาดสตินี่คือแตกต่างกัน ในพวกเราทั้งหลาย ดังเช่นเศรษฐีเกิดมาแล้วมีสติ สมบัติมันก็ทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ อีกคนหนึ่งเกิดมายากจนขาดสติมันก็ยากจนลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะ อีกคนหนึ่งเกิดมายากจนแล้วมีสติ มันก็มีทรัพย์ทวีคูณขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อีกคนเกิดมามีทรัพย์มีสมบัติ ก็ใช้ทรัพย์สมบัติทรัพย์สมบัติก็ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหมพวกเราทั้งหลายเราจะเห็นว่าธรรมะเนี่ยจะให้เราเห็นสองด้าน หงายก็เห็น คว่ำก็เห็น หงายก็รู้คว่ำก็รู้ว่ามันเป็นเช่นไร เราจะเห็นเหมือนเราปอกเหมือนเราแกะไข่นั่นแหละ เปลือกไข่หุ้มไข่ พอเราแกะเปลือกไข่ออกเราก็จะเห็นไข่ เห็นไข่ขาวเห็นไข่แดงนะเห็นทั้งนะเห็นความจริงจนหมดสิ้น เห็น เห็นแม่ไก่ เห็นแม่ไก่เห็นไก่ตัวผู้เห็นไก่ตัวเมีย เริ่มผสมพันธุ์กัน เห็นไก่เริ่มไข่ เห็นไหมเราเห็นไก่เริ่มไข่ เราก็เห็นอาการของไข่ ที่แม่มันฟัก มาฟักไข่ จนแม่จนไข่กลายเป็นไก่ มาพวกเราทั้งหลายจนไข่กลายเป็นไก่นี่แหละ สิ่งเหล่านี้มันเปลี่ยนแปลงแปรสภาพตลอดเวลาพวกเราทั้งหลาย
ที่ท่านได้รับฟังจบลงไปแล้วนั้นเป็นรายการทางสายเอกดำเนินรายการโดยพระประชานาถมุนีเจ้าคณะอำเภอกัลยาณิวัฒนาเจ้าอาวาสวัดดอนจันทร์ตำบลท่าตะรามอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เชิญท่านติดตามศึกษาธรรมะการปฏิบัติธรรมได้ในคราวครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพการแบ่งปันความคิดดีๆมาสู่ท่านผู้ฟัง ในเรื่องของนิติธรรมนิติรัฐต่างๆครับก็ถือว่า โบราณอาจารย์บัณฑิตก็ได้สั่งสอนเรื่องราวที่เป็นประโยชน์โดยเฉพาะลูกหลานในปัจจุบัน ถึงเรื่องข้อคิดหลักธรรมต่างๆที่มีอยู่ตามธรรมชาติ แม่น้ำทุกสายย่อมไหลคดเคี้ยวป่าทุกป่าย่อมมีไม้ผุหญิงทุกคนเมื่ออยู่ในที่ลับหูลับตา ก็อาจทำเรื่องเสียหายได้ ผู้หญิงตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับท่านผู้ฟังมีความเปราะบางมักทำเรื่องให้ชาวโลกเขาตำหนิติฉินนินทาอยู่เป็นประจำก็เป็นเรื่องที่ห่างสายตาของพ่อของแม่ของญาติผู้ใหญ่ของผู้ปกครองและก็สามี ก็มักจะทำเรื่องไม่ดีไม่งามไม่เป็นที่ยอมรับของสังคมส่วนใหญ่ เมื่ออยู่ในที่ลับกับชายสองต่อสองก็มักจะมีอารมณ์ต้องการทางเพศเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็ลืมว่าตนเป็นผู้เสียหายไม่มีความละอาย เผลอทำอะไรลงไปตามใจปรารถนา ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ทราบเหตุนี้เป็นอย่างดีก็คอยปกป้องคุ้มครองลูกสาวหลานสาวของตนเอาไว้ ไม่ยอมให้ไปไหนมาไหนกับชายอื่นตามลำพัง ก็คอยเฝ้าดูแลไว้ด้วยความหวงแหน เมื่อเสียตัวให้ชายแล้วคุณค่าที่จะให้ชายอื่นหมายปองก็ย่อมลดน้อยลงไป ส่วนหญิงสาวเองไม่เข้าใจถึงความห่วงใยของผู้ใหญ่ก็คิดว่า ตนไม่มีอิสระถูกกฎระเบียบที่ดีงามครอบงำเอาไว้ จึงแอบออกไปเที่ยว จนถึงขั้นพลั้งพลาดให้เสียใจและก็แก้ไขอะไรไม่ได้ แม่น้ำย่อมไหลคดเคี้ยวในป่าย่อมมีไม้ผุฉันใดใจหญิงสาวก็ฉันนั้น หญิงชอบทะเลาะวิวาทมักพูดริษยาหึงหวงแสดงความอยากต่อหน้าผู้คน ชอบกินของดีก่อนสามีชอบมั่วสุมอยู่เรือนของผู้อื่น หญิงเช่นนี้แม้จะมีลูกด้วยกันแล้ว เป็นร้อยคนชายก็ควรทอดทิ้ง ท่านแสดงความบกพร่องในหน้าที่ของหญิงที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วว่าขาดคุณสมบัติเป็นแม่บ้านที่ดีหลายประการ ชอบหาเรื่องทะเลาะวิวาทบาดหมางกับสามีบ้าง กับญาติผู้ใหญ่บ้างกับเพื่อนบ้านบ้างพูดจาไม่น่าฟัง แสดงความหึงหวงจนน่าเกลียด แสดงความอยากเห็นแก่ได้ต่อหน้าผู้คนเป็นจำนวนมากไม่ดูกาละเวลาเทศะถิ่นประเทศ ชอบซื้อหาของดีมีราคามาใช้มากินอะไรดีๆก็เลือกกินก่อนสามี ชอบไปเกาะกลุ่มมั่วสุมอยู่ตามบ้านผู้อื่น เพื่อนินทาคนโน้นคนนี้หญิงเช่นนี้มีแต่นำความเสื่อมเสียและก็ความเดือดร้อนมาให้ครอบครัวอยู่เป็นประจำ ชายรู้อย่างนี้แล้ว การเลิกได้ก็ควรเลิก หญิงใดในเวลาบริโภคอาหารและเวลาแต่งตัวทำตัวน่ารัก และก็น่านับถือเหมือนแม่ ในที่ลับก็มีความละอายดั่งน้องสาว ประกอบกิจการงานและการอาหารเรียบร้อยเหมือนทาสี เป็นที่ปรึกษาได้ในเวลามีภัย ชอบนอนเบื้องซ้ายในที่นอนศึกษาในการแต่งตัวอดกลั้นในเวลาผัวโกรธ หญิงนั้นบัณฑิตกล่าวว่านางประเสริฐเมื่อทำลาย ร่างกายนี้ไปแล้วไปบังเกิดในสวรรค์อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของหญิงที่มีทั้งดีและไม่ดี ครับก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเราจะได้ทำความเข้าใจเรื่องของหญิงและชายในความเป็นมนุษย์ หญิงสาวผู้มีผิวผุดผ่องดุจทองคำตาดำดุจตาเนื้อทรายเอวบางร่างเล็กขาเรียวงาม ฟันเสมอเป็นระเบียบสะดือบุ๋มตรงมารยาทงามแม้เธอจะเกิดในตระกูลต่ำ ก็ควรสมรสแต่งงานด้วย ก็ในส่วนของโบราณอาจารย์บัณฑิตได้แสดงข้อบกพร่องของหญิงแล้ว ก็จะได้แสดงคุณสมบัติ ลักษณะที่ดีของหญิงว่าหญิงใดมีคุณสมบัติ ดังกล่าวมานี้นับว่าเธอเป็นผู้เคยทำบุญมาดีในอดีตชาติ ศีลก็เคยรักษาไม่ชอบทำร้ายใคร ไม่ชอบกล่าวร้ายใครไม่ชอบเบียดเบียนใคร ไม่ชอบเอาเปรียบใครเป็นคนมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ กิริยามารยาทสงบเสงี่ยมอ่อนน้อมงดงามเพราะเคยทำบุญมาดีนั่นเอง ก็ส่งผลให้เธอมีลักษณะดีครบถ้วน แม้เธอจะเกิดในตระกูลต่ำ ศักดิ์ขับไร้ทรัพย์ก็ตามชายใด ตาถึงพบเข้าก็ควรรีบจัดหาผู้ใหญ่ไปสู่ขอมาเป็นภรรยา หรือผู้ใหญ่พบเห็นก็รีบสู่ขอมาเป็นสะใภ้เพราะหญิงเช่นนี้ประเสริฐนักแล เช่นเดียวกันในส่วนของฤดูศาสตร์เป็นประธานของฤดูกาลทั้งหลายภรรยารูปงามเป็นประธานของภรรยาทั้งหลาย บุตรหัวปีเป็นประธานของบุตรทั้งหลายทิศเหนือเป็นประธานของทิศทั้งหลาย บัณฑิตท่านต้องการสื่อให้เห็นความสำคัญของหญิงที่เขาชื่นชมยกย่อง ว่ามีบทบาทเป็นหัวหน้าในกิจการงานทั้งปวง หญิงที่มีรูปงามนามเพราะ จึงแสดงให้เห็นด้วยความเปรียบเทียบกับสิ่งอื่นว่า ฤดูหกมีสารทะฤดูสารทะก็คือฤดูใบไม้ร่วงเหมันฤดูหนาวสิสิระปลายฤดูหนาว วสันต์ฤดูใบไม้ผลิคิมหันฤดูร้อนวัสสานะฤดูฝน ฤดูทั้งหกนี้ฤดูศาสตร์ถือว่าเป็นประธานของฤดูทั้งหมด เพราะโบราณอาจารย์บัณฑิตท่านนับการขึ้นปีใหม่เริ่มจากฤดู ศาสตร์ บุตรหัวปีเป็นใหญ่ในบุตรทั้งหลายทิศเหนือเป็นใหญ่ในทิศทั้งหลายฉันใด ภรรยา ผู้มีรูปงามมักจะได้รับความสนใจและให้ความสำคัญว่า เป็นประธานในภรรยาทั้งหลายฉันนั้น หญิงใดปรารถนาเกิดเป็นชายต่อกันทุกชาติหญิงนั้นควรเคารพปฏิบัติสามี เหมือนนางฟ้าปฏิบัติต่อองค์พระอินทร์ฉันนั้น เรื่องของสิทธิสตรีที่ไม่เท่าเทียมบุรุษนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ได้รับการหยิบยกมาถกเถียงกันทุกยุคทุกสมัยครับท่านผู้ฟัง ตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน ว่าทำอย่างไรสตรีจึงจะมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกับบุรุษ ต่างก็โต้เถียงกันเพื่อหาเหตุและก็หาผล ในเรื่องนี้สิทธิสตรีก็ต่าง จาก ชาย สิทธิสตรีก็ย่อมจะได้รับการยอมรับ ให้บวชท่ามกลางภิกษุสงฆ์เท่าเทียมบุรุษเพศ ให้ได้บรรลุธรรมชั้นสูงสุดให้ได้บำเพ็ญบารมี ให้ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยเฉพาะข้อหลังนั้นสตรีเพศไม่สามารถบรรลุถึงได้ หากสตรีคนใดสามารถตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องปรารถนาความเป็นบุรุษเสียก่อน เพื่อให้ความปรารถนานั้นสำเร็จ สตรีผู้เป็นภรรยาควรปฏิบัติสามีด้วยความเคารพนอบน้อม ไม่ใช่ยอมลดตนลงต่ำแต่ทำเพื่อการบรรลุคุณอันสูงสุด นางฟ้าปฏิบัติต่อองค์อินทร์ฉันใดก็พึงทำฉันนั้นเถิด ชายใดปรารถนาเกิดเป็นชายต่อกันทุกชาติชายนั้นควรละเว้นจากการละเมิดภรรยาผู้อื่น เหมือนผู้ล้างเท้าสะอาดแล้วหลีกเว้นโคลนตม ชายใดเมื่อพิจารณาเห็นว่าตัวเองเป็นบุรุษเพศเป็นเพศสูงควรแก่การยังประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ให้สำเร็จได้ เป็นเพศที่สามารถตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณได้ ควรปรารถนาเกิดเป็นชายต่อกันไปทุกๆชาติ จนกว่าจะบำเพ็ญบารมีให้เต็มบริบูรณ์ เพื่อยังความปรารถนาให้สำเร็จผล ควรระวังตนประคองตนไว้ให้อยู่ในธรรมเนียมที่ดีงาม ไม่ประพฤติเสียหาย ไม่ล่วงละเมิดสิทธิสตรีไม่ล่วงเกินหญิงที่ แม่ หรือพ่อมีญาติผู้ใหญ่มีผู้ปกครองมีขนบธรรมเนียมคุ้มครอง มีกฎหมายคุ้มครองมีสามีคุ้มครองหรือหญิงที่ไม่ควรล่วงเกิน ก็ควรยินดีควรเอาใจใส่ควรยกย่องควรคุ้มครองควรชื่นชม และก็ควรเลี้ยงดูแต่ภรรยาตนเท่านั้น เหมือนบุคคลล้างเท้าสะอาดดีแล้วรังเกียจไม่อยากเหยียบย่ำโคลนตม หลีกหนีให้ห่างจากสิ่งสกปรกฉะนั้น ชายแก่งอมแต่นำสาวรุ่นมาเป็นเมีย จึงยอมทำทุกอย่างตามความต้องการของเมียนั้นนั่นเป็นปากทางแห่งความเสื่อม สิ่งใดไม่คู่ควรแก่กันเมื่อมาอยู่คู่กันแล้ว ก็ย่อมทำให้กันและกันเสื่อมลงสิ่งใดคู่ควรแก่กันเมื่อมาอยู่คู่กันแล้ว ย่อมทำให้กันและกันเจริญขึ้น ชายแก่กับเมียสาวเป็น ผู้ที่ไม่คู่ควรแก่กันย่อมทำให้กันและกันนั้นเสื่อมลง ชายแก่ที่ต้องการสาวรุ่นมาเป็นเมีย ย่อมทุ่มเททรัพย์สมบัติจนหมดตัว เพื่อให้ได้เมียสาวส่วนชายแก่ที่มีเมียสาวแล้วย่อมทำทุกอย่างตามเมียปรารถนา เชื่อฟังทุกอย่าง หญิงสาวที่ยอมเป็นเมียของชายแก่ส่วนใหญ่ ก็ยอมเป็นเมียเพราะเห็นแก่ทรัพย์สินเงินทอง จึงไม่ปรารถนาที่จะปฏิบัติรับใช้ กลับคิดคดทรยศมีชู้หนุ่ม หรือผลาญทรัพย์สมบัติที่มีให้หมดสิ้นไป เมื่อทรัพย์หมดสิ้นไปแล้วเธอก็ทอดทิ้งไม่เหลียวแล บัณฑิตท่านจึงเตือนว่านั่นเป็นปากทางแห่งความเสื่อม ในส่วนของ การที่เราจะได้ศึกษาว่าพระราชาบรรทมยามเดียวบัณฑิตนอนสองยาม ผู้ครองเรือนนอนสามยามยาจกนอนเต็มสี่ยาม อันนี้ก็เป็นเรื่องของการนอนครับท่านผู้ฟัง การนอนเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายบางคนก็นอนเพื่อพักผ่อนให้หายจากความเหน็ดเหนื่อย บางคนนอนเอาแรงเพื่อตื่นขึ้นมาต่อสู้เอาชีวิตรอด บางคนนอนเพื่อบริหารอิริยาบถสี่